สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC พลังเงียบทุกคนเนาะค่ะเนาะ จบไปแล้วค่ะ สำหรับการปิด แม่นการเปิดฤดูกาลที่สมบูรณ์แบบในรูปแบบใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่ว่าจะเป็นเวที บ่ว่าจะเป็นแสงสีเสียง หรือสคริปต์การแสดง คืนนี้เบิ่งไลฟ์สดมาสุดยอดจนบ่กล้าออกไลฟ์เลยพี่น้อง บ่กล้าออกจากไลฟ์เลย ย้านพลาดสำคัญ แต่ละจุดแต่ละอัน แต่ละเพลง ศิลปิน ทุกคนบอกว่าปีนี้บอกเลยว่าสุดยอดอีหลี เสียงสีเสียงเวที ศิลปินนักร้องมีแต่ผู้เสียงดีๆ เอาปีนี้สุดยอดอีหลี เป็นอะไรที่แบบบ่กล้าออกจาก บอกได้เลยว่าบ่กล้าออกจากไลฟ์เลย บ่กล้าออกจากไลฟ์สดเลย ย้านขาดตอน เบิ่งต่อเนื่องจนฮอดอีหล่าออก เลยอีหล่าออกไป บ่ไหวจนได้เข้าไปนอนช่วงแรกๆ ตั้งแต่เปิด เอาพี่น้อง ตั้งแต่เปิดเลย สุดยอด สคริปต์เพลง โอ้ มีแต่ม่วนไปหน้า หน้าเวทีคือสิสุดยอดอีหลีเนาะ แล้วบัดทีนี้เฮามาเบิ่งไฮไลท์ช่วงมาลัยล้าน เงินล้านอีหล่า ตอนอีหล่าได้รับมาลัย เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้อง
บ่ต้องอิจฉาดอก ผมมีเมียแล้ว ต้องอยู่ซื่อ
มาแล้วค่ะพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆ นะคะเด้อ เอาเห็นมาลัยก็เลยลืมเนื้อจ้ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาลัยจากพ่อพ่อแม่ FC พลังเงียบทุกคนนะคะเด้อ ขอบคุณที่เอ็นดูอีหล่า แล้วก็ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่างนะคะ ที่เฮ็ดให้หล่ามีซุมื้อนี้ ทุกมื้อนี้หล่าก็บ่ได้ขาดหายอิหยัง ก็ขอขอบคุณพ่อกรรชัยด้วยนะคะ ขอบคุณทีมงานสาวน้อยทุกคนด้วยนะคะ ที่อุ้มชูอีหล่าเนาะค่ะเนาะ จนมื้อนี้หล่าได้มีนามว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สมศักดิ์ศรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงสมศักดิ์ศรีศูนย์หน้าเพชรบ้านแพงสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะมาลัยเงินล้านแล้วก็มีอีกหลายๆบ้านฮักหลายๆ FC หลายๆคนที่มอบให้อีหล่า เฉพาะ ไลฟ์สดของพ่อกรรชัยก็ล้านหนึ่งแล้วแล้วก็มีอีกหลายๆหลายๆพวง สมศักดิ์ศรีอีหลีสำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เทพธิดาเงินล้าน ไม่ว่าจะเปิดฤดูกาลปิดฤดูกาล สุดยอดสุดจริง เนาะพี่น้องเห็นบรรยากาศไลฟ์สดเมื่อคืน ผู้ใดที่เคยเบิ่งในไลฟ์สดเม่นมาแหน่พี่น้องเม่นมาให้ฟังแหน่ว่ามีความรู้สึกจั่งใดคือบ่กล้าออกจากไลฟ์เลยตั้งแต่ เพิ่นเปิดการแสดงเป็นทางการตอนแรกเพิ่นอาจสิมีกลุ่มเปิดเนาะกลุ่มเปิดแล้วก็ถ้าพอปิดเข้ากลุ่มปิดเอาพี่น้อง บ่กล้าออกจากไลฟ์เลย บอสโจเฮ็ดสุดยอดอีหลีปีนี้ สวยงาม บ่กล้าออกจากไลฟ์อีหลีเอาสคริปต์เพลงนี่บอก สะเดิดสะเดิดคักบอกได้เลย เดี๋ยวถ้ามาเล่นกรุงเทพนี่โอ้โหสุดยอดเลยแหละ เดี๋ยวเราไปถ้าไปเบิ่งตอนเพิ่นมาทัวร์กรุงเทพ ผลออกมาสิเป็นจั่งใดแต่เมื่อคืนนี่อุ้ยสุดจริงเลยนะ ชอบสคริปต์แบบนี้มากมันเตยอย่างเดียวมันม่วน แล้วก็มีช่วงลำก็ม่วนคักพี่น้อง ศิลปินใหม่ๆที่เพิ่นบ่เคยลำเนาะเพิ่นมาลำปีนี้สุดยอด ยกตัวอย่างน้องปามี่โอ้โห สุดยอด แสดงเป็นพังคี มาย้อนเบิ่งช่วงลำเอาทีหลัง แต่ว่าช่วง แสดงคอนเสิร์ตบ่กล้าออกจากไลฟ์เลยบ่กล้าออกไปหม้องอื่นเลยสิแวบไปเบิ่งอีหลาหลังเวทีเพื่อมีคลิปอีหลาออกบ่เลยรอลุ้นหน้าจออย่างเดียวว่าอีหลาสิมาลุคใดเลยมื้อคืนนี้สุดยอดอีหลี เป็นอิหยังที่แบบสมบูรณ์แบบมากสำหรับไลฟ์สดเมื่อคืนสุดยอดสคริปต์เมื่อคืนดีมาก บอกเลยฤดูกาลนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุดจริง บ่ว่าจะเป็นเวทีบ่ว่าเสียงสีเสียงโอ้โหยอมรับ สุดจริงๆ ก็เลยเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งช่วงอีหลารับมาลัย แต่ว่าไอ้หลายๆไอ้เนี่ย FC ก็อาจจะได้เบิ่งแล้วล่ะไอ้ มุมแต่ละมุมเนาะเป็นจั่งใดมาจั่งใดผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดบอกมาทักกันแหน่พี่น้อง <laughs> มาเว้าสู่กันฟังแหน่พวกเจ้ามีความรู้สึกคือกันบ่บ่กล้าออกจากไลฟ์สดเลยมื้อคืนช่วงคอนเสิร์ต สุดยอดอีหลี สุดจริง ชอบชอบชอบสคริปต์แบบนี้เสียงสีเสียงอลังการมากสุดๆเลยเมื่อคืนเนาะโชว์วัฒนธรรมก็ ขนลุกอลังการงานสร้างเนาะ แล้วก็ช่วงลำเพลินพระเอกออฟโอ้โห เจ้าพ่อลำเพลินนี่ โอ้ปีนี้สุดยอดสม ฉายาลำเพลินเงินล้านเลยแหละ สมบูรณ์แบบเลยสำหรับเมื่อคืนเนาะ สำหรับฤดูกาลนี้เนาะ สุดยอดอีหลีพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดนะ มีความรู้สึกจั่งใด คิดจั่งใด เม้นมาเว้าสู่กันฟังพี่น้องว่าไปเบิ่งหมอลำเมื่อคืนนี่เป็นจั่งใด สาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนเป็นจั่งใดแน่ เอา ไผบ่ทันติดตามฝากกดติดตามไว้นำเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไป เดี๋ยวเฮาก็สิมีไอ้ภาพรวมๆมาเว้าสู่กันฟังอีก เอา สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ